Mercedes-Benz CLS 300D ปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ขนาด 2,000 ซีซี มากับแรงม้า 245 แรงม้า ภายในกว้างขวาง เบาะคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat นั่งสบาย เหมาะกับการขับขี่ พวงมาลัยเป็นแบบ AMG 3 ก้านท้ายตัด แล้วก็ให้ระบบ multifunction แบบ touchpad 2 ฝั่ง หน้าจอ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว วิ่งน้อยเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโล มากับค่าตัวเพียงแค่ 3,190,000 บาท สนใจติดต่อแบงค์โทร 0658869194